ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในค่ำคืนนี้นะคะมาพร้อมกับบุญนะคะกุศลที่เมนทอที่เพิ่งไปเป็นประชาสัมพันธ์วัดมา เป็นการบอกบุญนะคะในการสร้าง หลวงพ่อโสธรนะคะพระที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองด้วยหน้าที่การงานและสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาร่วมกันทุกประการนะโอเควันนี้ของขวัญของเรานะคะเมนทอจีจี้เจอในเรื่องราวของนะคะ ผู้ที่ เป็นผู้สอนเรื่องการตั้งเสาพลังงานในชีวิตของตัวเราเองนะคะเพราะทุกคนเนี่ยคือหนึ่งหน่วยของพลังงานที่นะคะยิ่งใหญ่ในการสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับโลกนี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถเข้าสู่โลกภายในและเชื่อมโยงนะคะกับจิตตัวรู้ตัวผู้รู้ในตัวเราและเมื่อไหร่ที่พวกเราตื่นรู้และเชื่อมโยงผู้รู้ในตัวของคุณแต่ละคนได้เนี่ยจะเจอคำตอบนะคะและนั่นคือวิธีการจะวางจิ๊กซอว์ที่จะทำให้โลกนี้สมบูรณ์นะคะดังนั้นเนี่ยเราทุกคนใน 8,000 กว่าล้านจึงมีหน้าที่ในภารกิจบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญนะคะแล้วคุณ บ๊อบ พรอกเตอร์นะคะที่เป็นนักเขียนชื่อดังและเป็นคน motivate นะคะเขาเรียกว่าเป็นนัก motivate ชื่อดังนะคะและเป็นนักเขียนที่ยอดขายหนังสือดีมากเป็นหนึ่งในนะคะผู้อยู่ในภาพยนตร์ The Secret ของ Rhonda Byrne นะคะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เชี่ยวชาญชำนาญในเรื่องของการใช้จิตใต้สำนึกและพลังจักรวาลนะคะในการดึงดูดและก็นะคะใช้ชีวิตที่สอดคล้องมี pattern ที่ชัดเจนมากหนึ่งในนั้นก็เป็นวิธีการตั้งเสาพลังงานชีวิตที่ เขาเรียกว่าตั้งเสาพลังงานชีวิตที่นะคะมันเป็นพลังบวกเท่านั้นนะคะแล้ว คุมสถานการณ์เหตุการณ์ คือคุมสถานการณ์เหตุการณ์คือคุมอารมณ์นะคุมอารมณ์คือตัวร่างกายของเราเนี่ยเสมือนเสานะคะพลังงานที่ยิ่งใหญ่ถ้าจะจินตนาภาพให้เห็นชัดเจนก็คือคลื่นนะคะ 5G ของ True Move คลื่น 5G ของ One to Call นี่ก็คือยกตัวอย่างนะคะเขาจะมีเสาพลังงานเสารับคลื่นนะคะสนามคลื่นของแต่ละยี่ห้อเขาเนี่ยนะที่ชัดเจนซึ่งถ้าเป็นคลื่นนะคะเสาคลื่นของ True Move เนี่ยเขาก็จะไม่นะคะรับสัญญาณของ AIS เข้าใจไหมคะนี่คือตัวอย่างดังนั้นเนี่ยคลื่นแต่ละคลื่นเสาพลังงานของแต่ละคลื่นนั้นจึงต้องชัดเจนชัดเจนด้วยเครื่องรับและเครื่องส่งนะคะชัดเจนด้วยเครื่องรับเครื่องส่งเพราะสัญญาณมันมาจากดาวเทียม คือสัญญาณนะคะมาจากดาวเทียมจากเบื้องบนที่ส่งไปแล้วเวลาคลื่นสัญญาณส่งมาก็เสาส่งมาเสาพลังงานและเสาพลังงานก็ส่งกระจายไปให้ซิมการ์ดต่างๆไอ้ซิมการ์ดที่อยู่ในเครื่องเราแต่ละเครื่องนั่นก็คือเสาพลังงานที่จะรับสัญญาณของแต่ละค่ายนะคะแต่ละค่ายจึงรับค่ายใครค่ายมันขนาดเราหนึ่งคนนะคะใช้ทุกค่ายนึกออกไหมมันก็ยิงสัญญาณนะคะขนาดให้นั่นซ้อนทับกันยิงสัญญาณนะคะก็นะคะสัญญาณใครสัญญาณมันเข้าใจไหมคะอันนี้คือเราจะมองเห็นภาพได้ชัดทีนี้มาเปรียบเทียบเรื่องมนุษย์เราเนี่ยนะคะเราก็มีร่างกายเนี่ยนะคะเปรียบเหมือนเสาพลังงานในชีวิตเราการขับเคลื่อนคือขับเคลื่อนภายในของเราการขับเคลื่อนก็ขับเคลื่อนด้วยความรู้สึกนึกคิดของเราขับเคลื่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในความรู้สึกก็คือใช้อารมณ์สั่นสะเทือนนะคะแล้วก็พลังงานเนี่ยนะคะเขาก็จับ frequency หรือ vibration จากการสั่นสะเทือนในความรู้สึกของเราดังนั้นเนี่ยถ้าเราสั่นสะเทือนใน การใช้พลังงานมากได้ผลน้อยก็คือสั่นสะเทือนในคลื่นพลังลบๆนะคะพวกโกรธพวกติฉินนินทาพวกพลังงานลบๆขี้กลัวขี้ขลาดนะคะบรรดาขี้ทั้งหลายแหล่ขี้เกียจนะคะมันก็อยู่ในคลื่นพลังงานที่นะคะสั่นสะเทือนต่ำแต่ใช้พลังงานสูงนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าไม่ว่าเราจะสั่นสะเทือนด้านพลังลบหรือพลังบวกเราล้วนนะคะใช้เสียเวลาเสียพลังงานนะคะเสียกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่แตกต่างกันเลยแต่ค่าในการได้เนี่ยมันจะต่างกันอย่างลิบลับนะคะถ้าเราไม่ชัดเจนในการที่จะเลือกนะคะในการที่จะตั้งค่าโปรแกรมตัวเราให้กลายเป็นสนามพลังงานบวกๆนะคะชีวิตเรานะคะจะมีความทุกข์ระคนสุขเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนที่เป็นนิยามในอดีตที่ผ่านมาอันนั้นก็คือไม่ผิดนะเพราะเราไม่รู้ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราสามารถให้ชีวิตมันขาขึ้นได้โดยที่นะคะไม่ตกเลยมันจะต้องอยู่ในฟากพลังบวกทีนี้เนี่ยการตั้งโปรแกรมนะคะพลังบวกของเราใน24ชั่วโมงนี่แหละมันเป็นเทคนิคที่แต่ละคนจะต้องจัดการด้วยตัวเองนะคะ ทำไมต้องพูดอย่างนี้นะคะเพราะคุณจะไปหวังพึ่งนะคะคนอื่นมาช่วยโปรแกรมคุณนะคะให้อยู่ในพลังบวก24ชั่วโมงเนี่ยฝันไปเถอะมันทอยที่พูดไปเลยฝันไปเถอะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ทุกคนจะต้องพึ่งตนเองดังที่พระเจ้าตรัสไม่ผิดเลยนะคะพระพุทธเจ้าทรงอัจฉริยภาพมากที่ใช้คำว่าอัตหิอัตโนนาโถเพราะแม้กระทั่งพระพุทธองค์ก็ทรงช่วยคุณไม่ได้นะคะถ้าคุณไม่ช่วยตนเองนะคะการตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองท่านก็เอาอาจารย์คนโน้นคนนั้นคนนี้ทั่วสารทิศในสมัยพุทธกาลช่วยท่านไม่ได้ท่านถึงวางนะคะเรื่องราวความรู้ที่เรียนรู้จากผู้อื่นก่อนทั้งหมดและทรงเข้ามาในโลกภายในของพระพุทธองค์ท่านเองนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนพลังงานของท่านนะอย่างที่ ใช้สมาธิที่ท่านใช้อานาปานสตินะคะใช้ในเรื่องราวของนะคะมัชฌิมาปฏิปทาคือใช้อานาปานสติและยังใช้มัชฌิมาปฏิปทาหมายปฏิปทาหมายความว่าอยู่กลางเป็นทางสายกลางที่ไม่เครียดนะคะไม่ไปกดดันนะคะเพราะท่านเคยผ่านเรื่องของการกดดันและไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็เป็นบทเรียนเหมือนนะคะมีเทวดามานะคะดีดสายพิณใช่ไหมดีดสายพิณ เล่นดนตรีถ้าสายพิณมันตึงไปสายพิณเล่นเล่นไปมันขาดนะแล้วทีนี้พอสายพิณมันอ่อนเกินไปมันหย่อนเกินไปเสียงเพลงบรรเลงมันก็ไม่เพราะนะคะไม่ได้สับเลยท่านก็นะคะ ตรัสรู้ได้ว่าอ๋อต้องอยู่ทางสายกลางไม่ไปกดดันนะคะในเรื่องราวของการอยากให้มันประสบความสำเร็จให้เร็วนะนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าแม้ว่าเราจะตั้งค่านะคะการเป็นเสาพลังงานด้านบวกนะคะแต่เราอย่าไปกดดัน เชื่อมโยงนะคะในความเป็นเสาพลังงานที่มีคุณภาพของเราด้วยความเป็นกลางก็คือเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับความเป็นธรรมชาตินะเบาๆสบายๆชิลๆนะคะสนุกสนานร่าเริงอะไรเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ย ในเรื่องราวของการที่จะใช้ชีวิตให้มันประสบความสำเร็จมันจึงไม่ใช่เรื่องความตึงเครียดนะคะไม่ใช่เรื่องราวของการที่จะเคร่งขรึมมันคนละเรื่องกันคุณตึงเครียดกับเคร่งขรึมคุณไปอยู่พลังงานลบโดยอัตโนมัติเลยนะ เพราะนะคะโลกของความเป็นจริงของพลังงานดีๆเนี่ยมันเป็นพลังงานของความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูเข้าไปสู่ความสุขสงบสันตินึกออกไหมดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเดินเกมชีวิตไปสู่ความเครียด เดินผิดทางนะคะบอกใครบอกตัวเองในอดีตนะคะเพราะเป็นฮอริจี้นี่จริงจังกับชีวิตมากนะคะจริงจังกับชีวิตมากนะคะในชนิดที่ว่านะคะกับไม่ปล่อยนะคะไม่ได้ไม่เลิกอันนี้คือเป็นเรื่องราวของนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่เมื่อเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับโลกพลังงานใหม่จึงปล่อยวางนะคะจึงปล่อยวางและเข้าช่องพลังงานใหม่เหมือนการเข้าช่องพลังงานมันเหมือนกดรีโมทอะที่รักนะ ถ้าคุณอยากดูช่อง3คุณต้องกดช่อง3คุณกดช่อง7คุณไม่ได้ดูช่อง3ในเรื่องสภาวะอารมณ์เนี่ยนะคะเราเป็นผู้ควบคุมได้ด้วยตัวเราเองนึกออกไหมคะคุณจะไม่สามารถไปควบคุมอารมณ์คนอื่นได้มันไม่ใช่หน้าที่คุณรีโมทของการควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองอยู่ในตัวคุณเองและคนอื่นก็อยู่ในตัวเขาเองคุณไม่สามารถที่จะนะคะไปสั่งให้คนอื่นมีอารมณ์นะคะในเชิงที่เราปรารถนาได้นะถ้าเขาไม่สมัครใจคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้นึกออกไหมคะตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน นะคุณต้องการอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่ดีอย่างไรคุณเท่านั้นจะต้องเป็นผู้จัดแจงเป็นผู้จัดการเป็น CEO ในชีวิตของคุณนะดังนั้นเนี่ยนะคะเบ็ดเสร็จ power นะหรือพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มีอยู่ในตัวคุณ ซึ่งคุณจะเอาไว้ใช้จัดการตัวคุณเองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ของขวัญที่มามอบให้พวกเราทุกๆคนนะคะก็คือจับจิตให้ตั้งมั่นนะคะความสุขจะพูนทวีนะคะอันนี้ก็คือเราจะต้องนะคะมีความมั่นคงในด้านจิตใจและจิตวิญญาณมั่นคงยังไงนะคะมั่นคงยังไงไม่ให้เคร่งเครียดนะคะคำว่ามั่นคงนะคะมันก็ต้องไปเรื่องของเป้าหมายกลับไปสู่ความเป็นบริสุทธิ์ของดวงจิตที่ลงมาเกิดนั่นแหละคือตั้งเป้าได้เลยนะคะตั้งเป้าได้เลยพอชี้นิ้วตรงนี้นึกถึงเบบี้บุดด้านะคะก็คือประวัติที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธองค์ทรงประสูติเนี่ยนะคะด้วยการที่ชี้นิ้วนะคะชี้ข้างขวาขึ้นบนนะบนฟ้าและนะคะประกาศว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนะคะและจะไม่กลับมาเกิดอีกอันนี้เป็นเรื่องราวเหมือนเคยเล่านะคะว่าเป็น begin with the end in mind ก็คือเริ่มต้นจากจุดจบที่ปรารถนาเลยนะคะประสูติปุ๊บนะคะตัดเลยว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายนั่นหมายความว่าตั้งธงทันทีว่าชาตินี้ฉันลงมาเกิดแล้วเป็นชาติสุดท้ายนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับตรงว่าจับจิตตั้งมั่นนะคะ ในส่วนของความสุขและความสุขมันจะเพิ่มทวีก็เราเนี่ยต้องการนะคะมีความสุขในชีวิตใช่ไหมอันนี้ก็ต้องถามแต่ละคนหรือเป้าหมายต้องการเป็นวัตถุกันแน่ก็ต้องตั้งนะคะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนและถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าหมายที่ตั้งมั่นนะคะคุณไม่นะคะลังเลสงสัยเพราะลังเลสงสัยหมายถึงการยกเลิกหรือการ cancel นะคะการยกเลิกการ cancel ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายนั้นเพราะพลังงานทำงานแบบนี้พลังงานทำงานแบบนี้นะคะตั้งเป้าหมายเสร็จมันจะได้หรือเปล่านะมันนั่นก็คือเท่ากับเอา1ลบ1เท่ากับ0คุณนึกออกไหมคุณตั้งเป้าหมายเนี่ยให้สกอร์1มันจะได้หรือเปล่าเนาะคุณกำลังลบด้วย1นะคะแล้วผลลัพธ์มันก็คือ0นี่คือสาเหตุที่หลายๆคนตั้งเป้าหมายแล้วไม่ได้นะคะดังนั้นจงเช็คตัวเองนะคะว่าเป้าหมายที่คุณต้องการนั้นเป็นเป้าหมายจริงเป้าหมายหลอกนะคะถ้าเป้าหมายหลอกนะคะคุณก็หลอกตัวเองละนะคะคุณไม่ได้หลอกคนอื่นนะคะเพราะผู้ที่ตั้งเป้าหมายนะจะเป็นผู้ที่จะไปรับนะคะเป้าหมายของตัวเองนะครับรับความสำเร็จของตัวเองดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในขับเคลื่อนพลังงานในชีวิตเนี่ยมันก็เพื่อตนเองเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะคะไม่ได้ความสำเร็จทางด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะความสำเร็จทางด้านใดด้านหนึ่งนะสุดท้ายมาสอบซ่อมกันหมดเลย สุดท้ายมาสอบซ่อมกันหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยมันโทจิจี้บอกเลยว่าวันนี้มันถึงเวลาที่เราทุกคนจะต้องตื่นรู้เรื่องโลกพลังงานใหม่นะคะเพราะพลังงานเนี่ยเขาขับเคลื่อนเปลี่ยนมิติโลกเนี่ยตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะคะ 2012 จน 2022 คือปีแล้วมันครบ 10 ปีมันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆนะ 10 ปีแล้วนะคะมันทอยจี้ได้ข้อมูลใหม่มาล่าสุดก็คือว่านับจากปี 2023 เนี่ยโลกจะเปลี่ยนแปลงเวียงเร็วในทุกๆ 1 ปีนั่นหมายความว่าในปี 2023 เนี่ยใครยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพลังงานชีวิตอีกใครยังไม่ปรับตัวนะคะในเรื่องราวของการเปลี่ยนไปพร้อมกับกระแสพลังงานของโลกแล้วนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ อาจจะได้เจอนะคะมันทอที่ไม่อยากจะพูดอะไรที่มัน เป็นในเชิงลบนะคะ พูดได้อย่างเดียวคุณต้องเปลี่ยนและปรับให้ทัน Mentology นำในเรื่องความรักนะคะนำข้อมูลมาพูดกับเราในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเพราะรู้ว่ากระแสพลังงานมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเร็วมากนะคะ วันก่อนนะคะนันทอจีฟังนายแพทย์พันศักดิ์ที่เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้นะคะเรื่องราวของชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงในเยาวชนน่ะท่านยังศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของโลกมิติที่12เลยนะคะ ปีที่แล้วเราพูดเรื่องมิติที่3ถึงมิติที่5เท่านั้นแต่ปีนี้เนี่ยเราไม่พูดกันมิติที่5แล้วเราพูดถึงการยกระดับจากมิติที่5ขึ้นสู่มิติที่6เลยนะคะแล้วนะคะมันจะมีถึง12เลเวลอะนะคะมันเป็นเรื่องของ multi เขาเรียก multiverse นะคะ multiverse ก็คือเรื่องของจักรวาลที่ซ้อนทับกันมีหลายคลื่นพลังงานนะคะที่ซ้อนทับกันไปถึง12มิติของโลกพลังงานนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเราต้องเปิดใจกว้างๆเราจะไม่น้องแนงน้องแกะอะไรต่างๆแล้วนะคะเพราะว่าเสียเวลานะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เราจริงจังในเรื่องราวของการที่จะมอบความรู้ advance นะคะไกลเข้ามาแล้วจะต้องเติบโตนะคะพลังงานที่พันโทจีจี้ให้ทุกวี่ทุกวันนะคะมันเป็นเรื่องของพลังงานที่ ลูกใหญ่มากนะดังนั้นใครเข้ามาปุ๊บนะใช้ดวงจิตฟังนะใช้ดวงจิต สัมผัสฟังก็จะรู้นะคะว่านี่คือสิ่งที่นะเราต้องเปลี่ยนให้ทันกระแสพลังงานและนะคะช่วยพระแม่ธรณียกระดับมิติโลกนะ ส่วนคนที่ไม่ตื่นเลยนะคะเราก็ต้องเมตตาเขานะคะเราต้องเมตตาเขาและอย่าไปพึ่งไปเร่งไปรัดนะคะเพราะเหตุการณ์สถานการณ์มันจะมีการบีบคั้นบังคับให้พวกเขาเปลี่ยนเองอัตโนมัติเหมือนที่เปลี่ยนมันทอจิจี้มานะคะเป็นทอจิจี้ก็นะคะโดนธรรมชาติหรือสิ่งที่เรียกว่าเขาท่านรักนะคะก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรามองไม่เห็นหรือในเรื่องราวของการสื่อสารจากเทพที่อยู่กับเรานะคะเทวดาที่อยู่กับเราเนี่ยเขาก็นะคะรักเราจึงมีในเรื่องราวของการส่งสัญญาณมาตลอด ส่งสัญญาณนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ถ้าไม่เปลี่ยนเราจะมีเรื่องราวของความทุกข์ยากลำบากใจนะคะดังนั้นเปลี่ยนดีกว่าเนึกออกไหมคะมันเปลี่ยนแล้วก็สบายตัวกว่านะคะสบายใจกว่าโอกาสสถานการณ์อะไรก็ดีกว่าแล้วนะคะให้ข้อมูลนิดนึงนะคะให้ข้อมูลนิดนึง วันนี้นะคะ Key of Life 88 ก็ปล่อยในเรื่องราวของว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราเองมีเทพเทวดาคุ้มครองนะคะในตัวเรานะวันนี้จับ key ได้นะคะจับ key ได้ก็เอามาบอกพวกเราก่อนเลยด้วยความรักนะคะจับ key ได้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ย Mentology เรียนถามตรงๆนะใครที่ตาม Mentology ฟังมาตลอดนะคะทุกไลฟ์ทุกคลิปหรือบางไลฟ์บางคลิปแล้วมาเจอในเรื่องไลฟ์นี้นะคะกด1มาให้ด้วยนะคะแล้วอยากจะถามเขาว่าตั้งแต่นะคะฟัง Mentology มาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเจอเลขรหัสมหัศจรรย์อยู่ตลอดเวลาหรือไม่นะคะอาทิเช่นนะคะอยู่ๆจับมือถือขึ้นมาเจอเลขตองนะคะไม่ว่าจะเป็นตอง1ตอง2ตอง3ตอง4ตอง5ถึงตอง9นะคะ000แล้วแต่นะคะอันนี้คือเป็นเลขรหัสลับของเทวดาที่คุ้มครองคุณที่สื่อสารกับคุณว่าท่านอยู่กับคุณอยู่เสมอและตลอดเวลานะคะบางทีมาไม่ใช่ตองอย่างเดียวมา1111เนี่ยนะคะ1111ก็คือ 11:11 น.นะคะหรือบางเอิญไปเจอรถนะคะเลขตองเลข1 2ตัวอันนี้คือเป็นรหัสที่คุณได้เห็นไม่ใช่บังเอิญนะจ๊ะแต่เป็นเรื่องราวของการสื่อจากนะคะ เขาเรียกว่า เลขเทวดาเลขนางฟ้า ที่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า ท่านรักคุณแค่ไหนอยู่กับคุณอยู่เสมอไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามเป็นลักษณะของการให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ ลำพังเพียงคนเดียว เมื่อไหร่ที่คุณเข้าโลกพลังบวกปุ๊บคุณจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของพลังมหัศจรรย์เกี่ยวกับตัวเลขโดยที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเป็นเจอที่เจอทุกๆวัน เมื่อวานเนี้ยยิ่งเป็นเวลาที่แบบว่า capture หน้าจอแบบเป็นประวัติศาสตร์เลยนะเดี๋ยวจะ capture เดี๋ยวจะเอา capture หน้าจอของเมื่อวานนี้ใส่ให้พวกเราเพราะวันนี้มันทที่ไม่ได้ cap นะคะแต่ก็เจอเลขตอง55มั่ง33มั่งก็นะคะรู้ตัวปุ๊บตอนแรกๆก็มหัศจรรย์นะตอนหลังๆนี่รู้ตัวปุ๊บก็ขอบคุณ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 ที่ดูแลนะคะขอบคุณที่อยู่ใกล้กันนะบอกขอบคุณที่รักกันนะคะแล้วหนูก็รักท่านด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราเนี่ยนะคะแม้ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะคะแต่ความเป็นมนุษย์เนี่ยเราถือว่าเป็นเด็กนะคะเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองเรานั่นคือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คือเป็นผู้อาวุโสนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อ ผู้อาวุโสที่ว่าเนี่ยที่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ยนะหลายหลายหลายท่านนะคะหลายๆดวงจิตวิญญาณก็ผ่านความเป็นมนุษย์มาก่อนเมื่อผ่านเป็นมนุษย์เสร็จเรียบร้อยแล้วร่างท่านนะคะหมดเวลาอายุขัยดวงจิตของท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างที่เรา ไปหล่อองค์หลวงพ่อนะคะโสธรเพราะเราเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปาฏิหาริย์ของท่านเนี่ยนะคะสร้างชื่อเสียงนะคะ ให้กับนะคะผู้คนที่ไปเคารพบูชาไปสักการะท่าน บางคนก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนี่แหละคือสิ่งที่เขาเรียกว่าจิตวิญญาณนะคะเหนือสำนึกเราหรือ higher self ก็ดีหรือนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นะคะมีความปาฏิหาริย์ที่เราไปเชื่อและศรัทธานี่คือสิ่งที่ยกเป็นตัวอย่างนะคะดังนั้นเนี่ยเราถึงสามารถรู้ได้นะคะว่าเลขรหัสมหัศจรรย์ กับเทพผู้นำทางเนี่ยมีกันทุกๆคนเพียงแต่ว่าจะสังเกตหรือไม่เท่านั้นหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะลองพิจารณาดูนะคะว่าคุณเนี่ยเปลี่ยนยกระดับมิติจิตวิญญาณคุณหรือยังนะคะอันนี้คือเป็นเรื่องที่ให้คุณสังเกตด้วยตัวคุณเองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะชีวิตของคุณเริ่มจะจับตรงนี้ก็เป็นเลขตองจับตรงนี้นะคะก็เริ่มเห็นโดยที่คุณไม่ต้องไปจ้องนะคะไปจ้องหรือไปตั้งเวลาอะไรนะคะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติในเรื่องราวของการที่จะ เขาเรียกว่าได้ผูกพันกับเลขรหัสลับพวกนี้นะนั่นเมื่อไหร่ที่คุณเจอความบังเอิญอย่างเหลือเชื่อแบบนี้นั่นแหละคุณมีเทพผู้นำทางชีวิตของคุณอยู่นะคะสิ่งที่คุณจะทำได้คุณก็ต้องถามตัวคุณเองว่าคุณมีเทพนำทางขนาดนี้คุณจะไม่ขอบคุณท่านเลยเหรอเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะเวลาเราได้ของจากผู้หลักผู้ใหญ่แม้จะ5 บาท10 บาทหรือได้กินข้าวสักมื้อหนึ่งเนี่ยเราก็ขอบคุณถูกไหมคะแต่อันนี้คือเทพนะคะเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอะเทวดาที่คุ้มครองคุณอะปกป้องชีวิตคุณบางทีนะคะ เหมือนจะมีเจออุบัติเหตุแต่คุณก็แคล้วคลาดอะแล้วคุณจะทำไงกับความแคล้วคลาดที่คุณได้ตรงนั้นอันนั้นคุณก็ไปพิจารณาเอานะคะส่วนเมนทอที่เจอในเรื่องปาฏิหาริย์แบบนี้ก็ขอบคุณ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 ที่ช่วยเหลือหนูค่ะขอบคุณที่ทำให้หนูปลอดภัยเข้าใจไหมคะเราเป็นเด็กอะนะคะแล้วมันก็เป็นเด็กตลอดกาลไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะดังนั้นดวงจิตอยู่ข้างในเนี่ยนะคะเมื่อไหร่ที่คืนสภาพความบริสุทธิ์ให้นะคะให้กับตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองนั่นแหละนะคะก็คือความบริสุทธิ์อย่างที่เขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นความบริสุทธิ์ของตัวคุณเองเหมือนเดิมนะคะและจงตั้งจิตตั้งมั่นและความสุขคุณจะพูนทวีเหมือนกับที่คุณตั้งเสาหลักชีวิตนะคะด้วยจุดประสงค์มุ่งหมายที่ชัดเจน ถ้าคุณปรารถนาสิ่งใดเสาพลังงานของคุณมันก็จะไปดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาคุณอย่างง่ายๆสบายๆและจงอนุญาตให้ตัวคุณเองเป็นผู้ที่สามารถนะเข้าสู่สิ่งที่คุณปรารถนาอย่างง่ายๆทุกประการนี่คือสิ่งที่นะคะชีวิตพลังงานใหม่เกิดขึ้นแล้วในตัวคุณทุกๆคนขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ